มติของสภาความมั่นคงแห่งชาติออกมาแล้วนะครับว่าหนึ่งยกเลิก ยกเลิกข้อตกลงกับเขมรทั้งหมดพูดให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ ยกเลิกข้อตกลงกับเขมรทั้งหมด ไอ้ที่จะมาญาติดีกัน ยกเลิกแล้วครับ และสองการกระทำครั้งนี้ เขมรผิดข้อตกลง ผิดข้อตกลงละเมิดละเมิดข้อตกลง นะครับ แอบมาลักลอบวางระเบิดวางระเบิดยังไม่เท่าไหร่นะครับ หลังจากเสียงระเบิดตึ้มเข้ามาเนี่ยแม่นยิงปืนเล็กด้วยนะครับยิงอาก้าเข้ามา แล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กดมาอีกนะป้องครึมป้องครึมป้องครึมนะครับ มันต้องการยั่วยุให้ทหารไทยเนี่ยตอบโต้ ผมก็ ไม่รู้ว่าทหารไทยตอบโต้ไป หรือเปล่านะครับ อย่างนี้แม่นต้องกดปืนใหญ่ใส่ฐานมันแล้วครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าปืนใหญ่เราคงจะถอนออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คงเตรียมความพร้อมตรึงแนวชายแดนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตึงเครียดนะครับใช้คำว่าสถานการณ์ตึงเครียดนะครับ พร้อมที่จะเปิดศึก รอบสองได้ตลอดเวลา ขอพี่น้องประชาชนอย่าไว้วางใจนะครับ เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมในการที่จะอพยพก่อนนะครับ หลุมหลบภัยก็ดูเข้าไว้นะครับรถเติมน้ำมันเข้าไว้นะครับจะรถอีแตนรถมอเตอร์ไซค์อะไรเติมน้ำมันไม่ใช่ฉุกละหุกแล้วน้ำมันหมด หรือสตาร์ทไม่ติดนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ผ่านไปเรื่องที่สองนะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับ ชื่นชมข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยคนหนึ่งนะครับจ่าสิบตำรวจสุกิจกล้าสงครามนะครับผู้บังคับหมู่สืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอกระทุ่มแบน เกิดเหตุคนร้าย ใช้อาวุธปืนเข้าไปจี้ชิงทรัพย์นะครับบุกเดี่ยวเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทองในห้างเลยครับ ไอ้คนร้ายนี่ใช้อาวุธปืนกล็อกสิบเก้าขนาดเก้ามม นะครับ ขึ้นลำแคลกแคลก แต่จังหวะที่มันขึ้นลำเนี่ยแมกกาซีนหล่น นะครับแมกกาซีนหล่นตกไป ไอ้ตรงแมกกาซีนหล่นเนี่ย หนึ่งกระสุนอาจจะ บรรจุอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนัดนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็หล่นไปนะครับ แล้วมันก็ใช้ปืนทุบกระจก แล้วก็เอาทองไป ได้ทองไปน่าจะสามล้านกว่าบาทนะครับ จ่า สุกิจนี่ เป็นตำรวจที่ขยัน และหัวจิตหัวใจความเป็นตำรวจมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนั้นหลังจากที่ไปจับคนร้ายตามหมายจับได้สองหมายจับนะครับคนร้ายสองหมายจับนะครับเป็นพวกบัญชีม้าพวกแก๊งสแกมเมอร์อะไรเนี่ยนะครับ หลังจากออกเวรแล้ว ก็พาภรรยานะครับพาภรรยา ไป ซื้อของ โดยพาลูกไปด้วยครับ โดยพาลูกตัวน้อยๆไปด้วยนะครับลูกชายอายุสี่ขวบครึ่ง ลูกชายอายุสี่ขวบครึ่ง ลูกสาวอายุสองขวบเศษ ระหว่างซื้อของอยู่ ภรรยาของจ่าสุกิจเนี่ยกระซิบบอกผัวว่าพี่ มันปล้นร้านทอง นี่ความเป็นเมียตำรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับพี่มันปล้นร้านทอง ไอ้จ่าสุกิจนี่ปกติไปกับเมียไปกับลูกเล็กๆเนี่ย มันจะต้องห่วงเมียห่วงลูกเล็กๆนะครับแต่ด้วยวิญญาณความเป็นตำรวจของน้อง จ่าสุกิจคนนี้นะครับ ก็โผล่ไปดูเห็นกำลังทุบ ตู้ทองและขนทองเลยนะครับ คนร้ายถือปืนอยู่ตลอดเวลานะครับ ไอ้จ่าสุกิจเนี่ยก็วิ่ง เข้าสกัด คนร้าย แสดงตัวจ่าสุกิจแสดงตัวครับหยุดนี่ตำรวจ คนร้ายหันปืนเข้ามายิงใส่จ่าสุกิจทันทีครับ ปืนกล็อกเวลาขึ้นลำแล้วไกมันชี้โดไปข้างหน้านะครับ เหนี่ยวเป๊ะเข็มแทงชนวนสับดีครับดีชะบุญที่ กระสุนไม่คาอยู่ในลำกล้อง ถ้าไม่อย่างนั้นจ่าสุกิจได้เลื่อน ยศแล้วครับ ได้เลื่อนเจ็ดชั้นยศแล้วครับ ไอ้จ่าสุกิจนี่จบปริญญาตรีพละศึกษานะครับ เก่งยูโด ปืนมันก็มีนะครับพกปืนซิกสามหกห้าอยู่ที่เอวนะครับที่เอวนะครับ ผมโทรไปสอบถามจ่าสุกิจแล้ว มึงทำไมไม่ยิงวะ เออมันขนาดโจรปล้นร้านทอง มึงทำไมไม่ยิงวะ แล้วเขาหันมา เอาปืน ยิงใส่มึงนะครับยิงนัดแรกไม่ลั่นแล้วก็ยังขึ้นลำ ล่อนัดที่สองอีก มึงทำไมไม่ยิงสุกิจ ไอ้สุกิจบอกผมก็ ตัดสินใจ ตัดสินใจ ผมก็ตัดสินใจครับ กลัว จะหาว่าเกินกว่าเหตุเราบอกไอ้หนูเอ้ยมันไม่เกินกว่าเหตุหรอก มันไม่เกินกว่าเหตุหรอกลูก คนร้ายใช้อาวุธปืนปล้นร้านทองสำเร็จแล้วแล้วก็พอเราแสดงตัวหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมันหันปืนใส่เราแล้วมันยิงใส่เราเนี่ย แค่มันยกปืนชี้มาที่เราเนี่ย เรายิงต่อสู้ป้องกันตัวไปได้แล้ว เสียดายจริงๆที่หนูไม่ได้วิสามัญนะครับ มันก็บอกว่าถ้ายิงผมสักสองสามนัดนะ แล้วผมก็จะสวนเออตอนนั้นน่ะ เองได้เลื่อนยศเร็วแน่นอนคือเสียชีวิตแน่นอน นะ เราไม่ได้ไปบ้าวิสามัญหรอก แต่ว่าคนร้ายมีอาวุธปืนคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงมาที่เรานะครับ ตายห่าแล้วมึงไม่ยิงเขาไอ้จ่าสุกิจนี่ตัดสินใจใช้วิชายูโดครับชาร์จเข้าไปแท็ก จนคนร้ายล้มลงนะครับ แล้วก็กอดปล้ำเข้าไว้ สามารถทำการจับกุมตัวได้พร้อมของกลางก็ผมก็ต้องขอชื่นชม ใช้คำว่าวีรกรรมครั้งนี้เลยนะ ใช้คำว่าวีรกรรมครั้งนี้เลยนะ ปกติจ่าสุกิจผมถามไอ้หนูแล้วมึงใช้กระสุนอะไรนะครับเขาบอกใช้กระสุนประเภทนี้ผมบอกไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นกระสุนแบบนี้แบบนี้ยี่ห้อนี้ นะ อย่างนั้นเดี๋ยวเอาคนร้ายไม่อยู่เพราะยิงไปนัดเดียวสองนัดสามนัดสี่นัดห้านัดมันยังไม่สุดเลยมึงต้องเอากระสุนแบบนี้ลูกแต่ปืนกระบอกนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะนะครับก็แนะนำน้องเข้าไปนะครับ หลังจบภารกิจไอ้จ่าสุกิจก็นำตัวผู้ต้องหาส่งร้อยเวร ผู้บังคับบัญชาผู้กำกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้ว ให้พาตัวจ่าสุกิจไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ชื่นชม ท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีก็ชื่นชม ชื่นชมความเป็นตำรวจ ปกติปล้นร้านทองเนี่ย คดีเกิดเนี่ยถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้ทันทีนะไอ้ท้องที่เกิดเหตุเนี่ยหมดเป็นแสนบาทนะครับ กว่าจะตามกว่าจะตามจับคนร้ายได้ไม่รู้ว่าใครก่อเหตุนะครับ จะไปไล่กล้องกันจะทำทางเทคนิคกัน กว่าจะตามคนร้ายได้เนี่ย หมดเป็นแสนนะครับ แต่งานครั้งนี้จบลงด้วยดี โดยผลงานของจ่าสิบตำรวจ สุกิจ กล้าสงคราม เด็กเพียงอายุสามสิบแปดปีเองครับ สุกิจนี่อายุสามสิบแปดปีเองครับ ปฏิบัติงานนอกเครื่องแบบครับความเป็นตำรวจมีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ขนาดพาลูกพา พาเมียพาลูกเล็กๆไป นะครับ บางคนก็ต้องให้ลูกให้เมียหลบแล้วหลบหลบหลบจนปล้นร้านทอง นะครับเพราะมันมีเคยไอ้ผอ.กปล้นร้านทองที่ลพบุรี มันยิงใส่คนเสียชีวิตไปตั้งหลายคน นะครับ ผมขอชื่นชมจากใจจริงผมนะครับ ที่จะมาเรียนให้พ่อแม่พี่น้องคนทำความดีควรได้รับผลตอบแทนนะครับจ่า สุกิจ แม้จะเป็นตำรวจ สายสืบ แทนที่จะไปเก็บสวยเก็บก๊อกไถเงินแรงงานต่างด้าวมันไม่ทำครับ เป็นตำรวจจนๆเมีย เปิดร้านอาหาร ส้มตำยำบัวนะครับตรงทางเข้าวัดอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ พี่น้อง เอฟ ซี ผม ผ่านไปหรืออยู่ใกล้เคียงก็ช่วยไปอุดหนุนครับ ทำมาหากินสุจริตครับ จ่าสุกิจ กล้าสงครามเปิดร้านนะครับชื่อว่าร้าน ส้มตำยำนัวนะครับทางเข้าวัดอำแพงนะครับอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเราไปอุดหนุนคนดีเถอะครับนะฮะเขาจะได้มีกำลังใจในการ ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับผมชื่นชมมากๆนะครับ ผมโทรพูดคุยกันนานเลยนะครับพูดคุยกันนานเลยนะครับ มีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือก็เชิญนะครับผมต้องการ ให้ข้าราชการตำรวจทุกนายเนี่ย เอาวีรกรรมจ่าสุกิจเป็นแบบอย่างนะครับทำงานด้วยหัวจิตหัวใจทุ่มเท ในการที่จะจับกุมคนร้ายป้องกันเหตุนะครับแต่ว่าถ้าเจอกรณีแบบจ่าสุกิจขอให้ น้องๆตำรวจ ใช้ดุลพินิจใช้อาวุธปืนยิงใส่คนร้ายไปเลยครับ ถ้าวิสามัญคนร้าย เฝ้าลากมะม่วงกลางห้างได้พร้อมอาวุธปืนของกลางพร้อมทองโอ้ยจะ ชาวบ้านจะดีใจ ชาวบ้านจะดีใจนะครับ นี่คือตำรวจเด็กๆครับเขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะใช้อาวุธกับคนร้าย มีเหตุลักษณะนี้นะครับแต่เหตุเกิดมานานแล้วนะครับที่จังหวัดสุโขทัย คนร้ายใช้อาวุธมีดเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านทองคนร้ายสองคนนะครับ สายตรวจ รถจักรยานยนต์นะครับน้องๆเป็นพลตำรวจสองคนนะครับ ไล่ติดตามคนร้ายและสามารถไปทันคนร้ายได้กลางทุ่งนา มาตำรวจก็เอาปืนขู่แสดงตัวเป็นตำรวจหยุดนะยอมให้จับนะครับ ปรากฏว่าคนร้าย ใช้อาวุธมีดวิ่งชาร์จเข้ามา แทงตำรวจอีกคนสุดไปไอ้ตำรวจอีกคนหนึ่งคู่หูกันก็ไม่กล้ายิงคนร้ายครับ เพราะกลัวจะเกินกว่าเหตุ ผลที่สุด อาวุธมีดเนี่ยถ้าในระยะ สี่ห้า เมตรเนี่ย มันชาร์จเข้ามา ผลปรากฏแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตถึงสองคน เสียชีวิตถึงสองคน นะครับนี่คือความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่นะครับสังคมก็โปรดรับรู้ด้วยนะครับ อาวุธมีดนี่อันตรายจะตายครับคนร้ายถือมีดบุกเข้าไปที่ประเทศจีนนะครับคนร้ายมีมีดพก ยาวไม่กี่นิ้วครับบุกเข้าไปสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงห้าคน ถึงห้าคน นะครับ แล้วมีที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่นะครับ คนร้ายคุ้มคลั่ง ใช้อาวุธมีดไล่ฟันไล่แทงคนนะครับ เจ้าที่ตำรวจไปปิดล้อมจะทำการจับกุม ไอ้คนร้ายวิ่งไล่แทงตำรวจครับตำรวจวิ่งหนีเข้าไปในโรงพักมันก็วิ่งไล่ตามไป ตำรวจจวนตัวหนีไม่พ้นแล้วเพราะห้องมันตัน ตำรวจก็เลยใช้อาวุธปืน ยิงต่อสู้ป้องกันตัวไป คนร้ายเสียชีวิต ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกตำรวจ ยี่สิบปี หาว่ากระทำเกินกว่าเหตุ ศาลอุทธรณ์ พิพากษายืน ตำรวจเศร้าใจมากเลยครับ แต่ว่ายังได้ความเมตตาจากศาลฎีกานะครับ พิพากษาว่าตำรวจป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ คนร้ายใช้อาวุธมีดเนี่ยจะทำอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ก็ขอให้น้องๆเนี่ย ถือเป็นบทเรียนนะครับถือเป็นบทเรียนว่า อะไรก็ช่าง ถ้ามันจะเป็นอันตรายใกล้ถึงแก่ชีวิตเราไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น ความเป็นตำรวจเนี่ยคำว่าหลีกหนีได้พ้นเนี่ยไม่ใช่คนร้ายถือมีดถือปืนแล้วเราวิ่งหนีได้เราวิ่งหนีไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำการจับกุมคนร้าย นะครับ เพราะนั้นสั่งให้มันหยุดแล้ว มันยัง ใช้อาวุธมีดวิ่งชาร์จเข้ามาใช้อาวุธปืน ยิงใส่เรามาน้องตัดสินใจใช้อาวุธในการป้องกันตัวเถอะครับ เป็นห่วงเด็กๆจริงๆนะครับ อย่าไปคิดมาก หนูอย่าไปคิดมาก นะครับ ป้องกันตัวเอาชีวิตเรารอดก่อนนะครับเราจะต้องเจอกับคนร้ายอีกเยอะ หนูอย่าไปคิดมากนะครับ จัดการต้องเอาให้อยู่ครับต้องเอาให้อยู่ต้องเอาให้สุดนะครับต้องเอาให้สุดถ้าสุดแล้วก็ ค่อยทำการจับกลุ่มนะครับถ้าสุดแล้วค่อยทำการจับกลุ่มนะครับ แม้ผมเป็นห่วงตำรวจเด็กๆนะนะครับ ผมเองเนี่ย เวลาสมัยปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ผมต้องใช้ อาวุธปืนเนี่ยที่มีประสิทธิภาพนะครับ ผมถึงพกจุดสี่สี่แมกนัม หนึ่งเราจะยิงหลายนัดก็ไม่ได้นะครับ สอง ต้อง เอาคนร้ายให้อยู่นะครับผมจะใช้สี่สี่แมกนัมรีวอลเวอร์และลูกไอ้แมกกาซีนก็จะเป็นสิบเอ็ดมมนะครับ พอเป็นนายพลแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นขนาดจุดสี่ศูนย์นะครับจุดสี่ศูนย์นะครับ อาวุธตำรวจต้องมีประสิทธิภาพเหนือคนร้ายนะครับแต่ว่า ตำรวจเนี่ยครับ ปืนก็อาศัยซื้อปืนสวัสดิการ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระสุนก็ต้องซื้อเองนะครับ และกระสุนก็ ไม่มีประสิทธิภาพครับใช้กระสุนหัว หัวแหลมธรรมดานะครับ จะไปซื้อกระสุนแจ็คเก็ต hollow point หัวรูก็ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองอะไรกับเขานะครับ เงินเดือนหักแล้วหักสหกรณ์แล้วหักค่าโน่นค่านี่แล้วเหลือกันไม่กี่บาทนะครับ แต่ว่า จ่าสุกิจกล้าสงครามนี่ เขาทำมาหากินสุจริตนะครับค้าขายนะครับให้เมียนะครับ เปิดร้านส้มตำยำนัวนะครับปากทางเข้าวัดอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับช่วยกัน ช่วยกันไปอุดหนุนนะฮะช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ ผมก็สอนลูกผมครับถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ยิงไว้ก่อนลูก ยิงป้องกันตัวก่อนนะครับป้องกันตัวก่อนนะครับอาวุธปืนที่พกเนี่ยนะครับ ผมสอนลูกปืนต้องพกติดตัวตลอดเวลานะ ต้องพกติดตัวตลอดเวลานะครับ เราไม่ได้พกไปเที่ยวผับเที่ยวเทคอะไร ความเป็นตำรวจมันมีอยู่ตลอดเวลาครับผมก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ผมพกผมยันเกษียณแล้วครับ ผมเป็นผู้บัญชาการเป็นพลตำรวจโทก็ยังสะพาย เอ็ม สิบหก อยู่ยังพกปืนเอวซ้ายเอวขวาอยู่นะครับ ช่วยกันครับลูกปืนมันไม่เลือกยศนะครับเวลาทำงานเนี่ย ไอ้จะสั่งแต่ลูกน้องเฮ้ยมึงไปจัดการอย่างโน้นมึงจะไปจัดการอย่างนี้มัน ไม่ใช่ครับผมจะลงหน้างานเองนะครับจะนำลูกน้องนะครับ น้องๆที่ทำงานกับผมเนี่ยรู้ดีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งจะมาเรียน บอกกล่าวนะครับ ถึงอิทธิพลท้องถิ่นนะครับอิทธิพลท้องถิ่นนะครับ ท่านเลขาภูมิสารเลขาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐนะครับเลขาโกเนี่ยครับ กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ทั้งผู้การปปปนะครับ วันนี้นะครับบุกพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เนื่องจากได้รับคำร้องเรียนว่า เขาจะไปสร้างโกดัง จะไปถมดินสร้างโกดัง นายกอบตครับ ไม่ยอม ไม่ยอมเซ็นใบอนุญาตให้นะครับไม่ยอมเซ็นใบอนุญาตให้นะครับ ให้นายน้อยนะครับ คนสนิทของนายกอบต เรียกเงิน ยี่สิบล้าน โอ้โหไอ้ห่า คุณเป็นนายกอบตมึงเรียกเขาจะมาสร้างโกดังสร้างโรงงาน เรียกยี่สิบล้านครับ เขาก็บอกมันสูงไปเขาก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ ไอ้นายน้อยนี่เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นกูเอาหกล้าน กูขอหกล้าน และงานถมดินเนี่ย ให้จ้างเขา นะครับ ก็เลยมีการวางมัดจำไป สองล้านบาท เลขาภูมิสารเลขาโกกับ ลองจรูญเกียรติลองเต่านำกำลังไป บุกเข้าชาร์จจับกลุ่มนายน้อยพร้อมของกลางนะครับเงินสด สองล้านบาท ค้นที่ตัวพบอาวุธปืนสิบเอ็ดมม มีกระสุนคาลังเพลิงขึ้นลำเข้าไว้เลยมันบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือไงวะ นะครับ เป็นแค่คนอารักขานายกอบตนะครับ และบุกไปค้นที่บ้าน เจอของกลางเพิ่มอีกเจออาวุธปืนอีกสี่กระบอก สี่กระบอกครับนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับไอ้ ข้าราชการ นักการเมืองทุจริตอย่างนี้นะครับจับเข้าคุกให้หมดนะครับขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชม